ทำไมแป้งโซอี้นะคะ ลูกค้าใช้แล้วติดใจเยอะมากว่าเฮ้ยเคยใช้แบบตลับแพงๆนะคะ เคยใช้ counter brand สุดท้ายมาจบที่แป้งโซอี้นะคะจะบอกเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ ที่จะมาฟังว่ามันดียังไงนะคะใส่สาธิตให้ดูค่ะ กันน้ำกันเหงื่อได้ ปกปิดติดทนทั้งวันเลยค่ะ และจะบอกว่าที่สำคัญนะคะ แป้งเนี้ยใส่พัฒนาสูตร หนึ่ง ปีเต็มๆ กว่าจะได้ product แต่ละ product นะใส่พัฒนาสูตรนานมากเลยทำไมถึงนานขนาดนี้ เพราะใส่ต้องการให้มันออกมาแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะคะ ของทรายนะคะ ข้อแตกต่างคือปกปิดเนื้อบางเบา กันเหงื่อกันน้ำระหว่างวันหน้าไม่ drop หน้าไม่เทา หน้าไม่เขียวค่ะ และจะบอกที่สำคัญราคาดีมาก เพราะว่าวันนี้ทรายเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องสำอางเองนะคะ ดังนั้นราคาถ้าพี่ไปซื้อนะคะ ที่ไม่ใช่โรงงานนะกล้าการันตีเลยตลับเนี้ยนะ สองพัน สามพัน แน่นอน วันนี้ใส่ให้ราคาพิเศษ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แป้งโซอี้ของทรายนะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ประกอบไปด้วยเบอร์หนึ่งนะคะ เหมาะกับคนผิวขาวอมชมพู เบอร์สองค่ะ เหมาะกับคนที่ผิวขาวเหลืองนะคะ และเบอร์สามค่ะ ใครที่มีผิวสองสีผิวคล้ำเบอร์สามไปเลยนะคะ กล้าท้าให้ลองจริงค่ะสำหรับใครที่สนใจแป้งโซอี้นะคะ พิมพ์เข้ามาว่าแป้งโซอี้ค่ะทรายจะให้ทีมงานนะส่งโปรโมชั่นเด็ดๆให้พี่ๆเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ในการดูแลผิวหน้าได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมเลยนะคะ